แนวคิดปัจจุบันนี้มันต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแนวคิดอย่างไรก็คือว่า ปัจจุบันนี้ต้องเปลี่ยนแนวคิดก็คือว่า คุณรู้อะไร สมัยก่อนถ้าคุณรู้วิธีการทำเหล็กน้ำพีคุณต้องเก็บไว้
อืม
จนปัจจุบันนี้ยังไม่รู้เลยเหล็กน้ำพีแม่งใครทำเป็น ถูกไหมของแท้ฟันเหล็กเหล็กแล้วแม่งเหล็กขาดไงเหมือนกับหนังจีนอ่ะเออ เขาสมัยก่อนเขาบอกว่าอย่างนั้นแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีเพราะมันถูกมันมันเก็บไว้ไง
ครับ
มันเก็บไว้กับคนเดียวไงแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่คุณรู้อะไรก็ช่างคุณต้องเล่าให้ทุกคนฟัง
ครับผม อืมใช่ครับ
เพราะจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยเขารู้เท่าคุณนั่นแหละ
อืม
แบบว่าอ้าวทำไมทุกคนรู้เท่าคุณเดี๋ยวนี้มันมีอาจารย์ท่านหนึ่งแต่ผมเชื่อรู้จักทุกคนชื่อว่าอาจารย์
อาจารย์
Google
อ๋อ <laughs> รู้จักดีเลยฮะเข้าทุกวันเลย
แม่ เออ คุณคุณคิดดูสมมติว่าคุณจะทำเห็ดเนี่ยคุณไม่ต้องมาเรียนผมคุณเรียนกับอาจารย์ Google เนี่ยคุณก็รู้หมด
เออ
เออพอคุณรู้หมดเสร็จปุ๊บเพราะนั้นคนที่ทำไมเอ่อคนทั้งประเทศหรือคนทั้งโลกสนใจศูนย์เรียนรู้บ้านเห็ดที่มีเนื้อที่เล็กเล็กนิดเดียว ก็เพราะว่าผมเริ่มเปลี่ยนแนวคิดไง
อืม
ผมเริ่มเปลี่ยนแนวคิดว่าเฮ้ยผมรู้อะไรผมต้องเล่าทุกอย่างให้หมดเพราะเด็กทุกคนเนี่ยพอเล่าเสร็จปุ๊บเขาเด็กมันมันดูใน
อืม
Google เฮ้ย ที่อาจารย์พูดกับที่ Google เหมือนกันว่ะ
เหมือนกันเลยใช่ไหม
เฮ้ยแต่มีบางอย่างที่แตกต่างต้องไปพิสูจน์
อ่า
อ่าด้วยเหตุนี้ศูนย์เรียนรู้บ้านเห็ดคนก็จะเข้ามาเยอะมากครับเข้ามาเรียนเยอะมากผมเปิดทุกวันมันก็เต็มทุกวัน
อืม เต็มทุกวันเลยใช่ไหมอาจารย์
เต็มทุกวันนะแล้วคนที่แล้วคนที่มาน่าดีใจมากคือไม่ใช่เกษตรกร เกษตรกรคุยกับผมไม่รู้เรื่องแต่กลับกลายเป็นเด็กรุ่นใหม่เราก็บอกว่าโอเคถ้าคุณจะเงินแสนหนึ่งคุณทำยังไง
อืม
เรามีการเราจะมีการคุยกันทุกศุกร์กับบ้านเห็ด
อืม
ตอนตอนวันศุกร์นะ นะครับพวกเรามานั่งคุยกันโดยใช้ออนไลน์
ครับ
มีเกษตรกรที่ไหนคุยออนไลน์กันนะทุกวันศุกร์
อื
มาเป็นกลุ่มเลยแล้วเกษตรกรของเราไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเนี่ยทั้งโลกครับ
ม ทั้งโลก
สาขาบ้านเห็ดมีทั้งโลกปัจจุบันนี้บ้านเห็ดตอนนี้ขึ้นมาเป็น เกิดจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศแล้ว
อืม
ในในเรื่องโดยโดยการที่ว่าเราเริ่มคนที่เข้ามาเรียนเห็ดกับเราแล้วเราเริ่มสอนให้ทุกคนทำเว็บไซต์เป็น
อื
ทำเพจด้วยเริ่มทำเว็บไซต์เป็นสอนทำ
ม เหมือนเหมือนลักษณะการการทำการเกษตรผ่านทางเครือข่ายออนไลน์ประมาณนี้ไหมครับอาจารย์
เออ เออเพราะฉะนั้นตอนนี้พอตอนคุณลองลองทดลองดูไม่ว่าใครเนี่ยลองพิมพ์อะไรเรื่องเห็ดอะไรก็ได้เห็ด
โอ้โห
นะ
รับรองว่าบ้านเห็ดเด้งขึ้นมาเลย
บ้านเห็ดขึ้นอันดับหนึ่งของ Google ทั้งหมดถ้าบ้านเห็ดขึ้นมาอันดับหนึ่งของ
อ๋อ
Google ทั้งหมดคุณจะขายอะไรล่ะ
อืม
การที่เราจะทำเงินพันล้านต่อปีเรื่องง่ายเลยไง
สบายเลย
เรื่องง่ายเลยไง
ครับ
เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของคุณทุกอย่างกลับเข้ามารวมที่รวมที่ที่ center หมดเรารู้ว่าตลาดต่อไปจะเปลี่ยนไปอยู่ในตลาดดิจิทัล
อืมตลาดออนไลน์
ใช่เราก็เลยเริ่มให้ให้ทุกคน สอนให้ทุกคนทำเว็บไซต์เป็นพอทำเว็บไซต์เป็นเสร็จปุ๊บมันเกิดผลไง เกิดผลให้เรากลายเป็นตลาดเยาวราชอยู่ในเว็บไซต์
อืม เป็นเครือข่ายของเราทางโลกออนไลน์ที่แบบ
ใช่ ทั้งหมดอยู่ในเว็บไซต์
เครือข่ายที่หนาแน่นเหมือนกัน
ใช่
ทีนี้
นี่คือที่มาของว่าเราจะ
ไม่ไม่ใช่แค่อยากจะขายเห็ดอย่างเดียวก็ได้
ใช่
อยากจะขายผักขายปลาขายอะไรก็ได้โอ้โห
ใช่ใช่ ตอนนี้เริ่มเริ่มไปแล้วเราเริ่มเราเริ่มเราเริ่มทำแล้วว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นแทนที่เออบางคนเขาบอกว่าเฮ้ย ตอนนี้ที่น่าสนใจอยู่อันหนึ่งนะ ตลาดตลาดของก้อนเห็ดเนี่ย ตลาดของก้อนเห็ดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยตลาดของก้อนเห็ดเนี่ยเอ่อจะมีเอ่อจะมีตลาดต่อปีนะ ฟังแล้วดูน่าตกใจมากหนึ่งร้อยยี่สิบล้านก้อน
ร้อยยี่สิบล้านก้อนต่อปี
เอ่อราคาอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาทต่อปี
เจ็ดพันล้าน
ใช่ต่อปีบ้านเห็ดคิดยังไงวะ เจ็ดพัน ล้านบาทต่อปีเจ้าทั้งหมด เราเราไม่คิดว่าเฮ้ยเราจะแบ่งให้ใครนะ
คืออาจารย์จะไปแย่งเครือข่ายตลาดเหล่านั้นมาให้ได้
เราเอาเออเราจะกินทั้งหมดเลย
อืม
วิธีการกินทั้งหมดก็คือว่าตอนนี้เราเริ่มสร้างตลาดของเราของบ้านเห็ดขึ้นมาละ พอเราเริ่มสร้างตลาดของบ้านเห็ดขึ้นมาเสร็จปุ๊บเรากินทั้งหมดได้ยังไง ลองลองลองไปถามชาวบ้านดูหรืออะไรเนี่ยเนี่ยผมเล่าตรงนี้ให้ฟังเนี่ยได้เลยถ้าคุณซื้อก้อนเห็ดตอนนี้ตลาดใหญ่ๆเนี่ยก็จะอยู่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยแต่ก็กระจายไปอยู่ส่วนใหญ่พอสมมติว่าคุณซื้อก้อนเห็ดมาราคาหกบาทบ้างสิบบาทบ้างเชื้อเดินเต็มอะไรก็แล้วแต่เขาเขาเขาไปเนี่ย
ครับ
สมมติเราซื้อก้อนเห็ดนะเราเอาวางก้อนเห็ดอย่างเดียวนะเจ็ดพันล้านบาทเนี่ยถ้าเราจะเอานะ พอพอคุณไปซื้อก้อนเห็ดมาเนี่ยพอไปซื้อก้อนเห็ดมาเสร็จปุ๊บถามว่าเอ่อทางพอเราซื้อมาแล้วเขาจะการันตีไหมว่าเห็ดเนี่ยต้องออก
อืม
เขาไม่การันตี
ใช่ใช่
เออถ้าเสียก็เสียไป
ต้องอยู่ที่การดูแลของเราเองด้วย
เออดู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 แลเราเออเสียก็เสียไปแล้วอีกอย่างหนึ่งสมมุติว่าไอตัวก้อนเห็ดส่วนใหญ่เนี่ยเอ่อตอนนี้เขาผลิตกันอยู่ที่จังหวัดแถวราชบุรีแถวเพชรบุรีแถวอย่างนี้อยู่ใน
อืม ครับ
ในเครือจังหวัดตรงนั้นแหละพอจากนั้นเสร็จปุ๊บสมมติว่าคุณอยู่ที่บ้านคุณอยู่ที่ไหนอยู่กรุงเทพไหม
ผมอยู่มุกดาหารครับผมเป็นคนอีสาน
เอออยู่มุกดาหาร
ครับ
เออสมมติว่าอยู่มุกดาหารเสร็จปุ๊บเราไปซื้อของซื้อก้อนเห็ดที่ราชบุรีเขาขายก้อนละห้าบาทสมมติพอถึงมุกดาหารมันถือมันก้อนละห้าบาทอีกไหมคุณว่า
โอ้โหไหนจะค่าน้ำมันค่ารถค่ากินค่าเดินทาง
นั่น นั่น นั่นพอเข้าไปเสร็จปุ๊บ เอ่อเอ่อเข้าเข้าไปเสร็จแล้วเอาเอาก้อนเห็ดไปทำพอทำเสร็จปุ๊บเกิดก้อนเห็ดเสียครึ่งหนึ่ง คุณจะคืนไหม ถ้าคุณคืนคุณต้องขนจากมุกดาหารกลับมาที่
<laughs> มาราชบุรี
ราชบุรีเองนะ
อืมแต่แต่สำหรับของบ้านเห็ดเนี่ยเรายังไงครับ
เออ ของบ้านเห็ด ของบ้านเราจะทำไงปัจจุบันนี้
อื ม
บ้านเห็ดเรามีสาขากระจายออกทั่วประเทศร้อยกว่าสาขา
ร้อยกว่าสาขาเลยใช่ไหมฮะ
ทุก ทุกจังหวัด มีบ้านเห็ดทุกจังหวัดแล้ว
อืม
แล้วทุกจังหวัดรวมตัวกันเป็นเว็บไซต์อยู่ในตลาด ดิจิทัล
คือเวลาคุยงานกันทีเนี่ยก็ไม่ต้องเดินทางมาหากัน
ไม่แล้ว
ออนไลน์กันอย่างเดียวเลยแชทไลน์ส่งอะไรกันอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วเห็นไหม นี่เรามาคุยเกษตรนะเห็นไหมแต่ทำไมเราเริ่มอย่างนี้เพราะว่าแล้วของเหล่านั้นที่เราที่ผมกำลังเล่ามาทั้งหมดนั้นฟรีครับ
อืม ใช่ครับ
ไม่ได้เสียสตางค์แม้สลึงเลยครับ
อืม
ฟรีหมดเลย
ดี
เว็บไซต์ก็ฟรี นะเอ่อไอ้ Google ก็ฟรี Facebook ก็ฟรีเพียงแต่ว่าเราเอามาใช้มันให้เป็นประโยชน์
เครือของบ้านเห็ดของอาจารย์เนี่ยเป็นเหมือนอ่าอะไรนะเขาเรียกการเกษตรเครือข่ายทางออนไลน์กันเลยทีเดียว
ใช่ครับ
โอ้โหนี่นี่คือการนำเอาเทคโนโลยีที่แบบว่าทันสมัยนะฮะที่ที่เขาใช้กันทั่วไปนะในธุรกิจต่างๆ
ต้องอย่างนั้น เขามีอยู่แล้วไง
เขามีอยู่แล้วและเราเนี่ยมาใช้เกี่ยวกับการเกษตร
เขามีอยู่แล้ว ใช่
ซึ่งสามารถสร้างมูลค่าได้เนี่ยเป็นพันล้านต่อปี
ใช่
แน่นอน
แน่นอน
อืม
ผมสอนให้ลูกศิษย์เรา ถ่าย YouTube กันเองเริ่มทำ YouTube โพสต์
โพสต์เลยนะฮะ
โพสต์ลงไปเพราะฉะนั้นบ้านเห็ดก็จะโพสต์ในนามของบ้านเห็ดมีทั้ง YouTube เต็มไปหมด
YouTube ตอนนี้ search คำว่าบ้านเห็ดเลยขึ้นมาเลยใช่ไหมฮะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยแล้วสอนทุกอย่าง
ขึ้นมาเลย สอนทุกอย่างเป็นกรรมวิธีต่างๆเลย
เออสอนทุกอย่าง เออเวลาเวลาการสอนเรื่องอะไรต่างๆเราก็จะวางระบบให้
อืม
เออวางระบบให้พอวางระบบให้เสร็จปุ๊บเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยสามารถจะทำได้อย่างอาจารย์ทั้งหมด เป็นอย่างอาจารย์ให้ได้
อืม
ถ้าเป็นอย่างอาจารย์ได้อย่างเงี้ยผมเลยบอกว่านี่ไงเกษตรต้องเปลี่ยนมารุ่นมามาอย่างนี้ เวลาทำเกษตรไม่ใช่เพียงเพียงผลผลิตของมันอย่างเดียว
ครับ
แต่ทุกอย่างต้องเป็นต้องต้องเป็นหมดหนึ่งดอกเห็ดเราต้องทำได้
อืม
ก้อนเห็ดเราต้องทำได้เครื่องไม้เครื่องมือเราต้องทำได้โรงเห็ด
ก้อนเห็ดทำได้ อ่าการดูแลรักษาต้องมีคุณภาพ
ได้แล้วตลาดเราต้องเป็น
โอ้ สุดยอดเลยครับอาจารย์เป็นเป็นแบบ การเกษตรเครือข่ายทางออนไลน์
ใช่
ที่ตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งได้รับรู้นะครับเนี่ยข้อมูลการเกษตรทางด้านนี้
นี่คือที่มาของว่าทำไมวิศวกรมาทำเกษตร
อืม
ผมก็บอกผมไม่ใช่คนโง่ ถ้ามาเสร็จแล้วมันจน ผมจะมาเหรอคุณว่า แล้ว
ใช่ครับ
เพราะนั้นปัจจุบันนี้ผมเลยบอกว่าเกษตรสามารถทำเงินได้มากกว่าอาชีพวิศวกรที่ผมเป็นคุณพ่อผมเป็นหมอเกษตรก็สามารถทำเงินได้มากกว่าอาชีพแพทย์
มากกว่าอาชีพแพทย์อีก
มหาศาล
อาจารย์สุดยอดจริงๆครับเป็นอ่าเครือข่ายการเกษตรทางออนไลน์ที่แรกและที่เดียวของโลก เพิ่งเริ่มขึ้นเลยนะครับ
ครับตอนแรกใครเขาก็คิดว่าคุณบ้าคุณบ้าคิดผมบอกว่าผมไม่บ้า
<laughs> ไม่บ้าครับอาจารย์เป็นเป็นเป็นแบบไอเดียที่สุดยอดมากครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์
<laughs> ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับผมที่มาให้ความรู้ต่างๆนานามากมายกันเลยทีเดียวครับผมและท่านผู้ชมครับอาทิตย์หน้านะครับห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับอาจารย์จะพาเราเนี่ยไปดูนวัตกรรมนวัตกรรมต่างๆที่อาจารย์ได้ได้คิดค้นขึ้นมานะครับ
ครับ คิดค้น ครั้งแรกของโลกเต็มไปหมดเลย
ครั้งแรกของโลกเต็มไปหมดเลย
ครับ
อาทิตย์หน้านะครับผมละเอียดกันเลยทีเดียวนะครับผมและวันนี้นะครับ รายการของเรานะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักของรายการนะครับบริษัท Joy and Coy Corporation จำกัดยาน้ำสมุนไพรยงเหิงน้ำดื่มจอยมาดครับและถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมสนใจผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรนะครับที่ เจ ซี Shop ของเราเนี่ยมีจำหน่ายให้ทุกท่านเยอะแยะมากมายเลยครับผมติดต่อที่ เจ ซี ทั่วประเทศได้เลยครับผมและวันนี้เวลาหมดหมดเวลาจำต้องจากลากันไปนะครับผมอาทิตย์หน้าห้ามพลาดนะครับผมพบกันใหม่กับรายการเกษตรเจ๋งจริงสวัสดีครับ และนี่คือ
ยูเรม
ยูเรม
นะยูเรม
ที่อาจารย์ภูมิใจนำเสนอเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่เป็นครั้งแรกของโลกนะครับครั้งแรกของโลก ก้อนเห็ดบางชนิดเราต้องการลดอุณหภูมิลง
อ่าฮะ
นะซึ่งก้อนเห็ดของทั่วทั่วโลกไม่สามารถจะลดอุณหภูมิได้แต่เราลดได้พอเราลดน้ำเสร็จปุ๊บอุณหภูมิก็ลดลงทำให้เชื้อมันจะเดินเร็วเร็วมากขึ้น
อ๋อ เชื้อจะเดินเร็วมากยิ่งขึ้น
เร็วมากขึ้นอันที่สองก็คือไม่ต้องมีโรงเรือน
ห้องหัวเชื้อ
ใช่ห้องปลอดเชื้อมัน
อืม
แต่ห้องปลอดเชื้อเนี่ยทางนักวิชาการเกษตรว่าไม่ได้มันจะต้องเป็นเป็นเป็นไม้เป็นอะไรโอ้โหสารพัดเลยเราบอกอย่างนั้นก็แพงอยู่วะ
อืม
เออแต่ถ้าเป็นกระดาษเราก็สามารถทำเองได้ผู้หญิงก็สามารถทำเองได้